สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอกังหันลมนะคะ ดิฉันนางสาวพิริสาสมฤทธิ์เลขที่ 23 ค่ะ
ดิฉันนางสาวแพรวาสิริเลขที่ 24 ค่ะ
ดิฉันนางสาวศรีพาเนตรเวรเลขที่ 28 ค่ะ
ผมนายวิเทพพงษ์ชนะเลขที่ 31 ครับ
ที่มาพลังงานลมเป็นพลังงานตามธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความดันของบรรยากาศและแรงจากการหมุนของโลก จุดประสงค์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมที่นำมาผลิตไฟฟ้า ประโยชน์ใช้ในการผลิตไฟฟ้า รับพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ที่พร้อมเปลี่ยนให้เป็นพลังงานกล แล้วนำพลังงานกลมาผลิตไฟฟ้า ที่มีรูปแบบใบพัดที่ต่างกันจะส่งผลให้กระแสไฟฟ้าทำงานต่างกัน ตัวแปรต้น รูปแบบใบพัดที่ผลิตขึ้นเอง รูปแบบใบพัดชนิดต่างๆ ตัวแปรตาม กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้จากกังหัน ตัวแปรควบคุม ความเร็วลมสถานที่ขนาดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ขั้นตอนการทำมีดังนี้ค่ะ
หนึ่งนำไปซื้อมอเตอร์ แล้วไปซื้อใบพัด แล้วนำมาประกอบร่างกัน แล้วเราก็จะได้แบบนี้
เลยค่ะ นี่นะคะคือกังหันลมแบบนี้นะคะ
เป่าสิคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ